แต่มีคณะนิติราษฎร์ ใช่ไหมครับ แต่ไอ้ที่อยู่บนเวทีที่ผ่านมานี่มันไม่ใช่แบบนั้น
เออ
โจมตีด่า
ไหนไหนเอาไอติมให้ป๊าป๊า
ไม่ได้เลยครับ
ป๊าป๊าขอซื้อไอติมหน่อยค่ะ
มีวุฒิภาวะ
ป๊าป๊าซื้อไอติมหน่อยค่ะ
คือผมว่า
นี่ไง วิธีประกอบสิ
ดีนะ มันต้องมีความกล้าหาญในความ
อึ๊บ
ที่จะตักเตือนกันนะ
อืม
บางเรื่องอะไรที่เขา
อันนี้ไง
สนับสนุนเขา แต่ไม่ใช่ว่า
อืม
ยงหนุนส่งไป เพียงเพราะเขาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่กล้าเสนอ
เออ ไหนไหนมีไอติมอะไรบ้างคะ
ผู้ใหญ่ควรเตือน
วิจิมีไอติมรสอะไรบ้างคะ
เคารพนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามาทำแบบนี้
เออหือ วิจิขา
มีแต่คำยุ
วิจิมีไอติมอะไรบ้างคะ นี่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 
ปลายทางอยู่ที่ไหนเราเห็นกันอยู่
นี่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 
แล้วจะไปบอกเจ้าที่เขากลั่นแกล้งยังไงล่ะ
นี่นี่นี่
เองเขาเตือน
เออโห
กันมันไม่เตือน
บู
นะครับ นี่เอากันง่ายๆครับไม่ต้องเอาหลักการมากเลย
นี่ อาป้าให้อันนี้
เหล่านั้นเนี่ย
วิจิรับ
กล้าพูดไหม
วิจิรับค่ะ
เขาไม่ได้
ขอบคุณค่าก่อน อุ้ย
คุณปิยบุตรยังมี
ขอบคุณค่าก่อนลูก
เชียงไปต่างประเทศ
วิจิป๊าป๊าให้วิจินะคะ วิจิรับ
อะไรมายืนยัน
วิจิรับ
เลยอ่ะ
ประกอบยังไงลูก ประกอบยังไงคะ
ซึ่งจริงๆแล้ว
ทำยังไงทำยังไง
คุณปิยบุตร
เอาวิจิให้ป๊าป๊าวิจิให้ป๊าป๊าค่ะ
ของศาลรัฐธรรมนูญนะ
ไหนวิจิเอาไอติมให้ป๊าป๊าค่ะ
ต่อสู้คดีเวลาสื่อสาร
วิจิเอารสไหนให้ป๊าป๊าคะ
ผมก็เคยตั้งข้อ
นี่นี่
ว่า
วิจิเอารสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เออ รสสตรอเบอรี่ให้ป๊าป๊าไหมคะ
มกรา
เอาอันไหนให้ป๊าป๊า
นะครับก่อนจะมีการชุมนุมมีการอะไรด้วยซ้ำเนี่ย
เอ้ย
คือสิ่งที่คุณ
น่ารักค่ะ
มีคลิปออก
น่ารักนะคะ ไหน
ดันให้กลุ่มพลังการเมือง
ให้ป๊าป๊าไหม
ศัตรูกับ
ให้ป๊าป๊าไหม ให้ป๊าป๊าไหม ให้ป๊าป๊าไหม
นี่คือคุณมี
เออ
มันจึงยิ่งต้องสงสัยว่าจริงๆการเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ ตัวเองไม่ออกหน้าเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมห้ามเนี่ย
เออ ไหนดูสิ วันนี้จะอ่านหนังสืออ่านการ์ตูนเรื่องอะไรคะ ไหน ไหนดู เออ ไหนลองดูสิ ลองดูสิ
ถ้าเกิดพิจารณาเรื่องนี้ไป
ลองดูสิคะ
จะผลักดัน
เล่มไหนดีคะลูก
พลังการเมือง
ฮะ เล่มไหนดีคะลูก
อย่างนั้นหรือ
เล่มไหนดีคะ สาวน้อย มีตั้งหลายเล่มเนาะ
ประชาธิปไตยอยู่ใช่ไหม
เออ เล่มนี้
คือเราจะเอาแบบนี้
ไหน อ่ะ เล่มไหนขอป๊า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 ขอเล่มหนึ่ง
แล้วกลายมา
วีจีให้ป๊าป๊าเล่มหนึ่งสิคะ
สถาบันพระมหากษัตริย์
ให้ป๊าป๊าเล่มไหน
มันแฟร์ไหมครับ
ฮะ
นะครับ
ให้ป๊าป๊าเล่มหนึ่ง
ก็ดีอัยการก็ดี
ให้ป๊าป๊าไหม
เป็นคุณกับพรรคอนาคต
ให้ป๊าป๊าเล่มหนึ่ง <laughs> เล่นจริง
ล่าสุดการเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมที่จะมาชุมนุมกัน
ๆไหน
14 ตุลาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเคลื่อนไหวนะครับที่มหาสารคาม
เออ
อีสานลั่นกลองรบ
ให้ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าไหม
เหตุการณ์
ให้ป๊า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 ขอเล่มหนึ่ง
เนี่ย เป็นเจ้าที่ตำรวจ
เออเดี๋ยว
จะขอ
อาจารย์
ติดกล้อง ดูแลความปลอดภัย แต่ว่าทางแกนนำเนี่ยไม่ให้ตำรวจเข้าไปใน